วันนี้จะพาทุกคนไปดูการเริ่มต้นทำถนนของเรากันค่ะ เนื่องจากตรงที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นลำธารนะคะ ทุกคน ตอนช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยก็เห็นว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนทีไรนะคะ ทุกคนน้ำจะซัดมาแรงมาก แล้วก็เราจะข้ามถนนไม่ได้เลย แต่ถ้าจะให้ทุกคนเห็นได้เลยว่าช่วงหน้าฝนมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูคลิปเมื่อสองปีก่อนค่ะ ช่วงหน้าฝนที่ตกหนักๆเนี่ยเราก็จะเจอแบบนี้อยู่ประจำค่ะ จะกลับบ้านทีไรก็คือคิดหนักมากค่ะ สะพานเราก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกค่ะ พังตลอดเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พ่อกับแม่ตัดสินใจว่าจะทำสะพานข้ามไปค่ะ แต่ว่าจะทำแบบดีๆนะคะ ไม่ทำงองแงงเหมือนที่ผ่านมาแล้วค่ะ วันนี้พ่อก็ขอแรงญาติๆมาช่วยกันทำค่ะ ก้อนหินบางก้อนมันก็ใหญ่เกินไปค่ะ ทำคนเดียวก็ไม่ไหวก็เลยให้ญาติๆมาช่วย ตอนนี้เราก็มาช่วยขนทรายที่อยู่ในน้ำออกก่อนค่ะ ทำไปได้แค่แป๊บเดียวพ่อก็ให้เรากับพี่สาวกลับบ้านค่ะ ไปห่อข้าวมาเพิ่ม เพราะว่าเรารู้สึกว่าข้าวจะไม่พอกิน เราเลยกลับบ้านไปห่อข้าวนะคะ ห่อข้าวเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าไปกันหลายคนมาก หันไปอีกทีพี่สาวนางก็กำลังเอาน้ำพริกนามงามของเราออกมากินค่ะ รู้ไหมคะว่าเราห่วงมากเมื่อวานเราเพิ่งซื้อมาเอง ซึ่งเรากินใกล้จะหมดแล้ว น้ำพริกของเขาก็คือดีจริงค่ะ อร่อย ช่วงนี้ที่บ้านฝนตกทำให้ถนนพังไปหมดแล้วค่ะทุกคน นี่คือถนนที่เรากำลังจะขับรถไปไล่นะคะ ใครขับรถผ่านเส้นทางนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ พอผมกลับบ้านไปก็ไปพบพัดลมจิ๋วของผักขมมาด้วยค่ะ ถึงไร่ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันย้ายท่อแล้วก็ไปวางท่อกันค่ะ ตอนที่พวกเราไปขนท่อกันผักขมไม่ได้ถ่ายมาเลยค่ะ แต่ว่าสนุกกันมากเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ ในตอนที่ทุกคนกำลังทำงานหนักนั้น อีกคนนี้ก็มานั่งหลบแดดค่ะ ช่างกล้าจริงๆค่ะ ไม่ไปช่วยงานแถมมานั่งหลบแดดอีก ข้าวกลางวันวันนี้พวกเราเอากับข้าวมาแชร์กันด้วยนะคะ ทั้งของญาติๆแล้วก็ของบ้านเราด้วยค่ะ ตอนไปทำงานกับญาติๆแล้วแชร์อาหารกันเราชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้มาแชร์อาหารแต่ละบ้านว่าเขาทำอะไรมากินบ้าง คือแบบชอบมาก และเราก็ชอบแกงเนื้อของคุณนามากเลยค่ะ ทุกคนมันอร่อยมาก แต่ตอนกลางวันนี้แมลงวันเยอะไปหน่อยค่ะ พอนั่งพักกินข้าวเที่ยงกันเสร็จเนี่ยพวกเราก็ไปช่วยทำงานกันต่อค่ะ ส่วนตรงวางท่อตรงนี้พวกเราก็ไม่ค่อยได้ทำค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณลุงคุณอาเขาทำค่ะ ส่วนพวกเรานั้นก็มาทำงานเบานิดนึงค่ะ มาเก็บก้อนหินกัน เย่ตอนนี้เราวางท่อกันเสร็จแล้วค่ะทุกคน เหลือขั้นตอนอีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่าทันใดนั้นฝนตกค่ะทุกคน ตอนนี้ตกหนักเลยค่ะ พวกเราก็เลยมาหลบหลังรถพ่อนะคะ หลังจากนี้ไปเราก็ไม่ได้ถ่ายต่อแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีงานเราก็เลยกลับบ้านก่อน เดี๋ยวไว้มาต่อ อี พี หน้านะคะ ว่าถ้าถนนเราเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยวิวพระอาทิตย์ตกค่ะ บ๊ายบาย